นักจะอ่อนเท้าเจ้า
อ่า
เส้นนี้มันจะเจ็บตลอดนะคะหมอเดินได้นักได้นักอยู่ไปประมาณโลสองโลนะเจ้า
เอา โลสองโลได้อยู่เนาะ
ถ้ากับขากลับมันจะอ่อนแล้วค่ะ
โอเค
บางทีไปเดินตลาดนัดท้องถมเลยเจ้าอ่อนไปเท้าจะอ่อนละ
ครับ โอเคได้เจอ
เขาบุ๊กเข้าสแกน เอ็ม อาร์ ไอ ดูอ่ะ
ครับ
เป็นกระดูกเนี่ยคุณว่าต้องเอากระดูกออกนะทับเส้นอยู่อ่ะทำให้ปลายเท้าอ่อนแรงทีแรกน่ะ
อ๋อ โอเค
ลองดูรักษาก็
ครับ
ก็ยกได้ประมาณนี้ค่ะคุณหมอ
อ๋อครับ
ถึงแค่นี้เจ้าอ่ะถ้าเป็นข้างซ้ายก็ได้สุดนะคะคุณหมอ
อ๋อ โอเค โอเคโอเค
ข้างขวาจะได้แค่นี้
ครับ อันนี้ยกยังยังเจ็บอยู่เนาะยังรู้สึกเจ็บอยู่เนาะ
เจ้ายังเจ็บนิดหน่อย
เออยังติดอยู่ครับมา เนาะเออ เยอะขึ้นเลยอะเนี่ยครับเนี่ยเกือบสื่อแล้วนะ
ค่ะ
แต่ตอนแรกมันจะเอียงไปทางหน้าเนาะ
งอเอียงน้อยๆเจ้า
มันจะขึ้นบนได้อันนี้มันขึ้นบนได้หนักขึ้นแล้วครับ เออนั่นตอนนั้นนะครับ นั่นนะครับโอเคชาน้อยลงเลยล่ะ
เจ้า
จากหาเลยเนาะ
หนาหนาค่ะหมอเดินก็ยังไปเท้าอ่อนแรงมากเลยตอนนั้นนะ
แล้วพอรักษา กะ อ่า
เดินยังบอกหมอละเดินสักโลนี่เดินสักกิโลนี่เขาเดินไหวละต้องหยุดละ
อ่า อ่า มัน มันอ่อนแรงไปเลยเนาะ
มันอ่อนแรงเลยค่ะหมอ
แล้วก็ชาเนาะ
ถ้าแต่ช้าเจ้า
ครับแล้วรักษาครั้งแรกไปมันเปลี่ยนแปลงก็
เปลี่ยนแปลงค่ะเปลี่ยนแปลงค่ะรักษาข้างไหนกับหมอนี่เปลี่ยนแปลงเลย
อ๋อ อ่าโอเค
เดินก็ได้ไก่เยอะ
อ๋อครับแล้วก็ชาก็ลดลงเนาะ
ช้าก็ลดลงค่ะหมอ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีเจ้าหมอ
วันนี้คุณยุพามาครั้งที่สามนะครับ
เจ้าข้างที่สามแล้วค่ะหมอ
ลูกไหนมาครับ
มาจากอำเภอแม่จันนะเจ้าหมอ
อ๋อมาจากแม่จันเนาะ
เจ้า
ครับก่อนจะมานี่มันมีอาการจะได้ครับ
ตอนแรกๆก็เป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นนะหมอเนาะไปสแกน
ครับ
เอ็ม อาร์ ไอ ดูหมอก็ผ่าแต่ที่นี่มาแบบอยากผ่าเจ้าหมอ
อ่า อ่า อ๋อคือเอ็มอาร์ไอเอ็มอาร์
ก็เลยรักษาหลายที่
ไอ เจอแล้วเนาะว่าเป็นหมอนรองกระดูกทับเส้นแล้ว
เจ้า เจ้า
อ่าแล้วกี่ปีแล้วครับที่เจอ
เป็น เป็นประมาณมาได้สักเจ็ดแปดเดือนมาได้เจ้าหมอแรกๆเนาะ ตั้งแต่มารักษากับหมอ
อ๋อที่เอ็มอาร์ไอเจอกะ
เจ้า
อ๋อครับ
ก็ไปรักษาหลายที่ไปแบบฝังเข็มเนาะ
ครับ ครับ
ฝังเข็มมันก็ดีขึ้นอ่ะ
อ่า
ก็มีคนที่ว่าแนะนำมาหาคุณหมอเนี่ยเจ้า
ครับอ่า
ก็เลยก็เลยรู้สึกว่าดีขึ้นละเจ้า
<laughs> ก็เลยมาเนาะ ครับแล้วมานี่ก็คือของเขาเนี่ยมีหมอนรองกระดูกทับเส้นระยะคือเท้าชาเนาะเท้าอ่อนแรงเท้าชา
เจ้า เท้าอ่อนแรงเจ้าหมอเท้าชา
แล้วก็มีไหล่ติดด้วยเนาะ
เจ้า
มีไหล่ติดด้วยไหล่ติดคือยกแล้วมันจะเจ็บเลยครับ
เจ้า ไล่ติดเมื่อแรกๆนี่ก็ยกไปขึ้นเนาะ
เออ
เดี๋ยวนี้ก็เริ่มดีขึ้นแล้วค่ะหมอเจ้า
เออเออได้แล้วได้แล้วตอนเนี้ยเขารู้สึกว่ามันดีขึ้นกี่เปอร์เซ็นต์แล้วครับ
ถ้าทั้งเท้าทั้งแขนก็ดีขึ้นเจ็ดสิบแปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วค่ะหมอ
แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะเท้านี่เมื่อก่อนนี่คือเดินกิโลหนึ่งจะช้าแล้วตอนนี้เดินได้หนักหรือยังครับ
เจ้าดีขึ้นแล้ว ตอนนี้เดินได้มากเยอะมากเลยตอนนี้เดินแค่โลสองโลโลกว่านี่ก็เริ่มอ่อนแรงกว่าใครเดินแล้วเจ้า
กะ กะแล้วแล้วตอนนี้ล่ะครับ
ตอนนี้ก็เดินได้เยอะไปไก่สองสามโลเดินเอวตลาดได้หมดเลยเจ้า
กะ สองสามโลบ่บ่ค่อยมีอาการแล้วล่ะ
เจ้าเริ่มติดเดินแล้วค่ะ
โอ้ โอ้ดีเลยครับ <laughs> ได้แปดสิบเก้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วเนาะ
เจ้า
ดีเลยครับอ่ะอันตอนนี้ก็คือให้เราบริหารกับกดคลายเนาะ
ดี เจ้า
เพื่อ maintain อาการมันเนาะ
เจ้า
เออโอเคพอใจการรักษาปะครับ
พอใจค่ะหมอ โชคดีค่ะที่ได้มาหาคุณหมอในเจ้า
โอ้ดีใจเลยครับถ้ามีใครถามก็ฝากบอกต่อด้วยเนาะ
เจ้า จะได้เลยเจ้า
เออครับ ขอบคุณครับโชคดีครับ
ค่ะขอบคุณค่ะจ้ะ